ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกม Honkai Star Rail ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยต์ได้เลย ตูมตามช็อป ร้านขายไอดีดองโลราคาถูก ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail Genshin Impact Blue Hug ไคหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ราคาเริ่มต้นที่ 10 บาทเท่านั้น ร้านขายดีดองโลต้องตูมตามช็อปนะครับผม สวัสดีชาว Honkai Star Rail ทุกคนครับผม วันนี้เราจะมาสุ่ม Acheron กันนะครับ ID นี้เนี่ยเป็น ID ที่แอดได้มาจากการสุ่ม ID ร้านตูมตามช็อปนะครับ สุ่ม 10 บาทเท่านั้นนะครับทุกคนถ้าใครอยากจะไปสุ่มดูนะครับ แนะนำได้เลยที่ตูมตามช็อปนะครับผม แล้วก็แน่นอนครับ ID นี้หลังจากที่สุ่มเสร็จจะทำการแจกนะครับ เดี๋ยวเงื่อนไขเราค่อยมาฟังกันท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาเช็ค ID นี้กันก่อน ID นี้นะครับเลเวลบุกเบิก 47 นะครับผม แล้วก็เพชรทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่ 28,624 นะครับ เราดูร้านค้าแลกเปลี่ยนนิดหนึ่งทุกคนในร้านค้า Amber เนี่ยยังมีตั๋วฟรีให้แลกอยู่ เดี๋ยวซึ่งแอดเนี่ยจะเอาแต้มมาแลกตั๋วตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีตั๋วเงินอีก 119 นะครับ มีตั๋วทองอยู่ทั้งหมด 27 ชิ้น คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะสุ่มแค่ตัวของ Acheron แล้วก็ประจำตัวเท่านั้นนะครับ ใครที่ได้ ID นี้ไปนี่ก็อย่าลืมไปสุ่มตู้มือใหม่อะไรเองแล้วกันนะครับผม โอเค มาทุกคน เราจะมาเริ่มการสุ่ม Acheron กันนะครับ 10 roll แรกนะครับ เอ้ย กระตุกอะ่ะ เอ้ย ได้ achievement ด้วยอะ่ะ แต่มันไม่ทองนะครับทุกคน มันไม่ทอง วิธีการดูทองคุณดูได้จากตอนเริ่มตั๋วมันบินไปอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีเงาสะท้อนเรืองแสงเยอะๆอ่ะอันนั้นทองนะครับ อันนี้จะได้กาลักเกอร์หรือเปล่า ตู้ของ Acheron เนี่ยมีกาลักเกอร์ด้วยนะ ฮะ ได้ยูกง แบบเหนือความคาดหมาย ไม่ใช่ rate up ด้วยนะ roll ที่ 20 นะครับ เฮ้ย ขึ้น achievement อีกแล้วทุกคน แต่ว่ามันก็ยังไม่ทองอยู่ดี เพราะนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ทองอันนี้แอดขอข้ามไปหน่อยแล้วกันนะ เป็น trick นะ เอ้ย แต่ว่ารอบนี้ออกกาลักเกอร์ว่ะทุกคน เราได้กาลักเกอร์มาแล้วหนึ่งตัว ซึ่งลุงกาลักเกอร์เนี่ย เดี๋ยวพอถึง E2 นะครับ มันจะล้างสถานะได้ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าใครสุ่มมาแล้วแล้วได้ E2 มานะครับ แอดแนะนำปั้นนะครับ ทุกคน ลุงแกเก่งมากนะครับ อ่ะ ไปกันต่อครับ roll ที่ 30 นะครับ เฮ้ย ทอง ทุกคน ออกแล้ว เฮ้ยไวมากอ่ะ อุ้ยทำไปเล่นไวจัด เฮ้ยตัวอะไรจะมาจะหลุดหรือเปล่า จะหลุดหรือเปล่าเฮ้ยลบล้างโอ Acheron สวย <laughs> ออกไวโพดนะอ้าวถ้าเกิดว่าแอดได้ประจำตัวไวเหมือนกันน่ะบอกเลยนะว่าเดี๋ยวจะมาเปิด E ให้นะ ไปกันต่อไปกันต่อทุกคน โอ้ย มันจะทองสองรอบปะ มันมีโอกาสไปนไปได้อยู่นะ มันออกมาไวนะ โอเคอันนี้ได้ Acheron หนึ่งตัวนี่ถือว่าคุ้มแล้วนะครับเราไปต่อกันที่ตู้ของไลโคนนะครับคือเราอ่ะ เพิ่งใช้ตั๋วฟรีไปเองนะครับทุกคน30 โลที่เราเปิดไปอ่ะเพิ่งใช้แค่ตั๋วฟรีเองนะครับเรายังแทบไม่ค่อยได้ใช้เพชรเลยนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเรายังมีแต้ม member นะครับมาแลกตั๋วตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราแลกได้5ใบเลยอ่ะทุกคนโอ้อย่างนี้สบายแล้วนะฮะ โอ้ ไอดีนี้มันตึงว่ะทุกคนไปประจำตัวกัน โรที่1นะฮะ ป้าบ โอ้ยังก่อน ถ้าอย่างนี้เดี๋ยวเราจะ ทำเคสนิดนึงนะฮะก็คือกดข้ามมัน กดข้าม มาไงนี่ ฉิงเควนี่ มันมายังไง นี่มันตู้ไร้โคนไม่ใช่เหรอ เออมันตู้ไร้โคนจริงด้วยว่ะออกตัวเฉยเลยนะ โลที่20นะครับ ยังไงมันจะทองไหมยังก่อน นะยังก่อน อันนี้ดูไปก่อน โอ้โหโอ้ยม่วงไวเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าม่วงอันแรกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะออกมา2ม่วงนะครับก็ค่อนข้างดีนะทุกคน2ม่วงนะ อีกม่วงดิ ขออีกม่วงนะ อ๋อยูกง ออกบ่อยจังวะ <laughs> ทำไมมันหลุดเลทจากตู้บ่อยบ่อยบ่อยมากนะนึกออกปะทุกคนอ่ะไปกันต่อครับโลที่30นะครับดูว่าจะออกปะ มาไหม เอ้ายังอ่ะทุกคนยังก่อนนะยังก่อนยังก่อน โลที่30ของตู้ไร้คน ยังไม่มานะ เอา จะได้ม่วงอะไรแต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่น่าจะหลุดปะ เพราะว่าเพชรเราก็พอจะมี นะครับแอดคิดว่าไม่น่าจะหลุดนะอีกอย่างหนึ่งโอกาสหลุด rate ของตู้ light cone มัน 25% น่ะทุกคนแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มี Good Night and Sleep Well สักใบเลยนะถ้าเกิดว่าซวยจริงๆแล้ว มันไม่มี Good Night and Sleep Well แอดว่าหยาบอยู่เหมือนกันนะฮะอ่ะไปกันต่อครับ โลที่เท่าไหร่แล้ว40โลที่40ครับ ยังโอ้โหยังไม่มาอีกรอบนี้ช้าจัด อ่ะขอทริคอีกทีนะกดค้าง กดข้ามไปก่อนนะครับ อ่ะโลที่50นะครับทุกคนมันต้องมาแล้วแหละมาเหอะ50แล้วนะ โอ้ยัง ว่ะ ยังว่ะ50บอกยังก่อน นะเดี๋ยวต่อไปอ่ะมันคือ60อันนี้ถ้าเกิดว่าแอดนับไม่ผิดนะทุกคนแอดกลัวแอดลืมมากเลยนะตอนเนี้ยอันนี้คือ2ม่วงค่อนข้างโอเคนะ เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวกดรอบหน้า10ใบอีก1ทีแล้วแวะจะกดทีละใบแล้วนะเพราะว่าโอกาสที่มันจะออกทองของตู้ไลท์โคนเนี่ยคือการันตีอยู่ที่80นะครับอันนี้บอกก่อนสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับพอการันตีอยู่ที่80เนี่ยตั้งแต่ช่วง60ขึ้นไปจะมีโอกาสเริ่มออกทองสูงแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย แอดจะเปิด10ใบเนี่ยอีกแค่1ครั้งนะครับแล้วที่เหลือจะเปิดทีละใบจนกว่าทองจะออกนะครับอันนี้บอกไว้ก่อนโอเคไปกันครับโลที่60นะครับ อ๋อยังไม่ทองว่ะทุกคนเราต้องมารุ้นกันทีละใบละ ยังม่วงเหมือนเดิม เอ้ากูได้ซิลเวล1อัน อ่ะอย่างน้อยก็มีของปลอบใจแล้ววะถ้าเกิดเกลือ <laughs> ไปกันต่อ ขออีกสักอันได้ไหมล่ะ ไม่น่าจะมานะแอดว่านั่นแหละ อ่ะต่อไปนะครับเราจะเปิดกันทีละใบนะฮะ อย่าหลุดเลย มา ออกไหมยังก่อนนะครับข้ามเลยทุกคน ใบที่2นะครับอันนี้62นะ เอ้ยยังไม่มา ใบที่3ไปดิ เป็นยังไงอ่ะใบที่3อ่ะโอ้ยก็ยังอีก ใบที่4หน่อยได้ไหม4ครับ ยังก่อน4อ่ะ เอ้ยคุณได้ซิลิเบล ใบที่2อ่ะอันนี้ถ้าใครได้ไปก็ซ้อน2แล้วนะฮะ ใบที่5ครับ ยังไม่ออกทุกคนอู้ ใบที่6ครับอันนี้เลทสูงแล้วนะ66นะครับถ้าแอดนับไม่ผิดนะอันนี้บอกก่อนนะ โอ้ยังไม่มาทุกคน ใบที่7ครับ67ใบ ไล่คนออกยากจัด หรือว่าเราอัพผิดวะหรือว่าเรานับผิดวะทุกคน ไม่น่าเนาะ อ่ะ ใบที่8ไหนอ่ะ <laughs> นับผิดไปวะอ่ะใบที่9ครับ นี่6 9แล้วนะถ้าเกิดไอ้นับไม่ผิดอ่ะ เฮ้ย เอาใบที่10อ่ะ10ใบแล้ว เฮ้ยใช่เหรอนับผิดปะวะ <laughs> นับผิดไหมเนี่ย เอา11อ่ะ เฮ้ย ถ้านับไม่ผิดนี่คือลึกมากนะครับลึกเวอร์ อ่ะ12อ่ะมาแล้วทุกคนแอดว่าแอดนับไม่ผิดอ่ะถ้าเกิดว่ามัน12อ่ะ ลึกลึกจริงลึกจริงอย่าหลุดแล้วกันนะลึกอย่างเงี้ยมาแล้วทอง เฮ้ยลาสังหารโอ้โห อ่ะเหอะได้น้อยล่าสังหาร ยังเหลืออีก 17,000 นะฮะ อ่ะรอบนี้การันตีแล้วทุกคนแม่โอกาสออก 75% นะฮะยังอุตส่าห์หลุดมาให้นะครับ นึกว่าจะได้ไปเปิดโยมิ E2 แล้ว อ่ะเอาเถอะนะไปนะครับเปิดใหม่จนกว่าจะได้ประจำตัวอันนี้บอกก่อนนะสำหรับคนที่จะสุ่มโยมิถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นง่ายจริงๆอ่ะจริงๆแล้ว E1 อ่ะมันทำให้ stat เล่นง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเก็บ stat ของโยมิง่ายมันควรจะมีประจำตัวนะครับเพราะว่าประจำตัวมันช่วยแปะสถานะ debuff ได้ทำให้โยมิเนี่ยมัน เก็บ stat ได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้แค่ E0 แนะนำว่าคุณจะมี E0 และประจำตัวนะครับอันนี้บอกก่อนเพราะนั้นไปกันต่อนะครับ10 โลแรก ทองเลยไหมโอ้ยังก่อน ยังไม่ทองก่อนนะฮะ ยังไม่ทองก่อน เอาฮันยาวอ่ะทุกคน เอ้ยมันออกตัว support มาดีเหมือนกันนะแต่ว่าตัวลบล้างไม่ค่อยมีเลยนะครับ ตัวลบล้างไม่ค่อยมีเลยอย่างนี้เนี่ยอาจจะเล่นยากหน่อยถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวลบล้างนะครับ อ่ะ roll ที่20นะครับ เอ้ยยังไม่ออกอีกทุกคนขอข้ามแล้วกันนะ ออกกูไนซิลเวลอีกแล้วนะครับอันนี้ซ้อน3แล้วนะเนี่ยซ้อน3แล้วนะอ่ะ roll ที่30นะครับ เออยังไม่ออก ข้าม เอ้ย2ม่วงว่ะเป็นไงเป็นคนตึงๆนะฮะ ม่วงออกเยอะมาก โลที่40นะครับ ยังไม่ออกว่ะทุกคนโอ้เสียดายจัดๆ40แล้วอะอยากเหลือไปสุ่มตู้โยมิต่ออะเพราะว่ามันจะได้แบบมีแบบ ตัวของเปล่ามีอะไรออกมาบ้างนะฮะ เผื่อว่าคนดูที่ได้ไปเนี่ยจะได้แบบว่าสามารถเล่นได้เลยอะไรอย่างเงี้ยใส่2ลบล้างก็เล่นได้เลยอะไรประมาณนั้นนะฮะ อ่ะไปกันต่อ50อ๋อ ยังไม่ออก ข้าม โอ้แต่2ม่วงอีกแล้วว่ะทุกคนเศษน่าจะเยอะจัดอ่ะ60แล้วเนี่ย ยังไม่มาอีก อันนี้แอดขอเปิด10ใบไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเมื่อกี้กูดไนท์แอนด์ซิลเวลมาอีกแล้วเนี่ย กูดไนท์ซิลเวล1 2 3 4ใบแล้วทุกคน4ใบแล้วทุกคนขาดอีกใบหนึ่งเนี่ยคือมันไปซ้อน5แล้วนะ อีกใบนี่คือซ้อน5แล้วนะ อ่ะ อีก10โล ต้องมาแล้วปะทองอ่ะมันต้องอย่างนั้นดิ เรียบร้อยนะฮะ อ่ะพร้อมประจำตัวนะครับโยมิพร้อมประจำตัว ได้แล้วจะออกมา2ใบไหมเผื่อว่าตึงสักหน่อยนะ จะตึงไหม มาแล้วโยมิ1ใบนะ อุ้ยขออีกใบดิอีกใบดิ ไหนวะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะฮะโยมิประจำตัวก็โหดมากแล้วทุกคนทีนี้ เหลืออีก 6,200 เพชรนะครับเราจะมาสุ่มโยมิกันนะครับเมื่อกี้เรามีกาลักเกอร์เนี่ย1ตัวแล้วแต่ว่าเราจะไม่มีเปล่านะครับกาลักเกอร์เนี่ย ต้องประมาณ E2 นะครับถึงจะดีเพราะนั้นเราจะไปกันต่อนะครับ โลที่1นะครับอันนี้มันต้องนับโลใหม่นะเพราะว่ามันออกทองไปแล้วนะ แต่ว่าถึงมันจะออกไวสักหน่อยก็เถอะ ม่วงมาดูที่ว่าม่วงเนี่ยอะไรจริงๆเราลุ้นม่วงมากกว่าทองอีกนะตอนนี้ มาไหมเปล่าสักตัว เปล่าหน่อยฮัลโหล ม่วงอ่ะโอ้ ด้านเหิง อยากได้เปล่า โลที่20ครับ โอ้ยไม่ทอง ขอลุ้นม่วงหน่อย เปล่ากาลาเกอร์2ตัวนะ หยุดออกตัวอื่นได้แล้ว หยุดออกอยู่กงได้แล้ว เปล่า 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 ไหนเปล่าอยู่ไหนโอ้โหไม่อะไรเนี่ย ทำไมมันออกไลท์โคนอ่ะนี่เปิด <laughs> นี่เปิดตู้ตัวละครจริงป่ะ โลที่30ครับ โอ้ย ไหนวะทุกคนเปล่าตายแล้วอย่างนี้ แย่แล้ว เปล่าอยู่ไหนโหล เปล่าอยู่ไหน กาลักเกอร์ E1 อาขาดอีกตัวกาลักเกอร์อะ กาลักเกอร์ยังขาดอีก1ตัว โอเปร่ายังไม่ออก โอ้ เดี๋ยวขอแลกอันนี้เพิ่มนะครับ ขอแลกอันนี้เพิ่มยังมีอีก14ใบ เรายังแก้มือได้ นะฮะไปกันต่ออีก10ใบทุกคน กาลักเกอร์1ตัวเบล่า1ตัวจัดไป ต้องมาแหละ ไหนอะ ไลโคลูก้าก็ไม่รู้มีหรือเปล่านะเดี๋ยว สุ่มเสร็จเดี๋ยวแอดดูให้นะครับอะไร อะไร ไลโคหลูชาคืออะไร <laughs> ตายแล้วทุกคน อะไรเนี่ย เอา ได้ยังอีกยังได้อีกรอบ ไปทองไหมไม่ออก เปล่าเหอะนะ คือออกทุกตัวยกเว้นเปล่าแล้วเนี่ย ด้านอีกแล้วด้านเหนืออีกแล้ว ไหนอะครับเปล่ากาลักเกอร์ E2 ว่ะเล่น <laughs> ได้แล้วนะทุกคนกาลักเกอร์ E2 อะ โอ้โห ถามจริง ไม่มีเปล่าเหรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวขอไปทีม2แล้วเดี๋ยวไม่มีจริงด้วยว่ะ บ้าบอ ไม่มีจริงทุกคนมันไม่มีเปล่า <laughs> คือเปล่าคือตัวหลักสำคัญเลยนะฮะ มันคือตัวหลักสำคัญเลยที่ทำให้ Acheron มันเก่งอ่ะทุกคน ยังไงดี แอดว่าเราควรจะต้องไปต่อ นะฮะเราควรจะต้องไปต่อให้มันหมดนะครับ มาทุกคนเราคงจะกดได้อีกประมาณ3ใบสุดท้ายนะครับ อ่ะไปกันเลย ออกไหมไม่ออก ใบที่2ทองไหมทุกคน ยังก่อนนะฮะ จะมู่ให้สักหน่อยไปละ โอ้ไม่มา ไม่มาไม่มาไม่มาจริงๆ โอเคครับก็ ID นี้นะครับก็จะมี Acheron พร้อมกับประจำตัวนะครับมี Acheron พร้อมกับประจำตัวแล้วก็ลุงกาลักเกอร์นะครับที่มี E2 อันเนี้ยซึ่งเก่งแล้วนะครับเพราะว่าลุงกาลักเกอร์เนี่ยมัน
気をつけろ。美しい夢にはまりすぎは良くない。
ล้าง debuff ได้แล้วซึ่งแน่นอน นะครับมันยังเหลือตั๋วเงินอยู่อีกนะครับยังเหลือตั๋วเงินอยู่อีก119ใบแล้วก็เดี๋ยวคุณยังแลกเพิ่มได้อีก5ใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย คนไหนที่ได้ ID นี้ไปก็แอดขอให้ได้เปล่าแล้วกัน นะครับทุกคนแอดขอให้ได้เปล่าบวกกับตัวลบล้างอีก1ตัวตัวอะไรก็ได้จะแซมปงแซมโปจะกุ้ยหนานเฟยก็ใส่ไปก่อน นะฮะแอดจะเหลือที่ว่างเอาไว้ให้นะครับ2ตัวตรงนี้ก็คือใส่ลบล้างไปอีก2ตัวนะครับถ้าเกิดว่าคุณเกลือเปล่าจริงก็ อะไรก็ได้นะฮะขอให้เป็นลบล้าง2ตัวนะครับแล้วก็ที่เหลือคุณก็ไปฟาร์มเพชรเอาแล้วกัน นะครับเพราะว่า ID นี้เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรอีกเยอะมากนะครับมันเป็น ID ดองเพชรมาเนาะ อ่ะโอเคครับก็ถ้าใครนะครับอยากจะได้ ID นี้นะครับก็รบกวนคอมเมนต์ลงมานะครับว่าอยากได้ไปเพราะอะไรนะครับผมเดี๋ยวแอดเนี่ยจะสุ่มนะครับผู้โชคดีนะครับแล้วก็หลังจากที่แอดสุ่มเสร็จแล้วเนี่ย แอดจะประกาศที่หน้าชุมชนนะครับแล้วก็ที่หน้าเพจของ MR179 นะครับคุณอย่าลืมทักเพจแอดเนี่ยมารับรางวัลด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดจะประกาศพรุ่งนี้นะครับตอน2ทุ่มนะครับผมพรุ่งนี้ก็คือวันที่28นะครับ วันที่28เดือน3ตอน2ทุ่มนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะครับผมเป็นแรงใจมากเลยครับถ้าใครอยากจะเติมเกม Honkai Star Rail นะครับไปเติมกันได้เลยที่ตุนมากับพ้อยนะครับผมฝากสปอนเซอร์เราด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ถ้าใครอยากจะสุ่ม ID แบบแอดเริ่มต้นที่10 บาทเท่านั้นนะครับแนะนำตูมตามช็อปได้เลยนะครับลิงก์ทุกอย่างอยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับวันนี้มีเท่านี้แหละครับบ๊ายบายทุกคน